สวัสดีครับ อันนี้เป็นคอนเทนต์ใหม่ในช่องนะครับ ไม่ได้จัดอันดับอะไรละ แต่เป็นการหยิบเรื่องนั้นเรื่องนี้มาเล่าไปเรื่อย วันเวลามาไม่แน่นอนนะครับ แล้วแต่ว่าจะหาอะไรมาลงได้ วันนี้ประเดิมด้วยเรื่องราวของ Rey Mysterio แล้วกันครับ Rey Mysterio คือหนึ่งในนักมวยปล้ำที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในโลก คือต่อให้ไม่ได้ดูมวยปล้ำ ต่อให้ไม่รู้จักว่าชื่ออะไร แต่อย่างน้อยก็ต้องมีคุ้นๆบ้างแล้วนะ กิมมิคของเรย์ใน WWE คือนักมวยปล้ำสวมหน้ากากลีลาเร้าใจ แต่ทราบไหมครับ ว่าก่อนที่จะมาดังแบบไม่รู้เรื่องในปัจจุบัน ในอดีตเรย์เคยมีช่วงที่ขึ้นปล้ำแบบไม่สวมหน้ากากเหมือนกันนะครับ ซึ่งเกิดขึ้นสมัยที่อยู่กับ WCW คือตอนแรกในเรย์ก็ขึ้นปล้ำใส่หน้ากากดีๆแหละ แต่อยู่ๆสมาคมดันทะลึ่งบังคับให้เรย์ถอดหน้ากากปล้ำซะอย่างนั้น ที่มาที่ไปที่ทำให้เรย์ต้องขึ้นปล้ำแบบไม่ใส่หน้ากาก ต้องย้อนกลับไปในปี 99 ครับ ตอนที่เรย์จับคู่กับโคแนน เจอกับ The Outsider แห่งแก๊ง NWO ที่ประกอบด้วยสกอตต์ฮอลล์แล้วก็เควินเนชในศึกซูเปอร์โบว์ครั้งที่ 9 โดยวันนั้นทั้งสองทีมปล้ำภายใต้เงื่อนไข ผมปะทะหน้ากาก ปรากฏว่าทีมของเรย์เป็นฝ่ายแพ้ ก็เลยต้องถอดหน้ากากหลังจากนั้นครับ เรย์เคยออกมาให้สัมภาษณ์และแสดงความผิดหวังอย่างแรงกับการตัดสินใจอันสิ้นคิดของ WCW ในครั้งนั้นมากๆ จนในปี 2001 สมาคมก็ถูก WWE ซื้อกิจการไปดูแลต่อ พอได้เรย์มาอยู่ปุ๊บ WWE ก็จัดแจงให้เรย์กลับมาใส่หน้ากากตามเดิม ผลคือสินค้าที่ระทึกขายดีเป็นเทน้ำเทท่า นอกจากเรย์จะโด่งดังจากการสวมหน้ากากแล้วนะครับ อีกสิ่งที่ดังไม่แพ้กันก็คือเรื่องของรอยสัก แต่เรื่องนี้เอาไว้พูดถึงทีหลังแล้วกันเนาะ มาถึงตัวการกันบ้างดีกว่าครับ ว่าใครกันนะที่เล่นพิเรน จนทำให้เรย์ต้องขึ้นปล้ำแบบไม่ใส่หน้ากากใน WCW โดยเรย์ได้เล่าเรื่องนี้เอาไว้นะครับ ตอนที่ไปให้สัมภาษณ์กับ Ariel Helwani เมื่อปีก่อนนะครับ ซึ่งเรย์ก็มองว่านี่เป็นไอเดียที่โคตรห่วย และเชื่อว่าตัวการของเรื่องนี้คือสกอตต์ฮอลล์ครับ โดยเรย์เล่าเอาไว้ว่า ตามความเข้าใจของผมนะ สกอตต์ฮอลล์คือคนที่อยู่เบื้องหลัง สกอตต์ฮอลล์เขาแบบ นายจะทำอะไรภายใต้หน้ากากนี่วะ นายมันโคตรเจ๋งเลยนะ ผมก็แบบ ไม่เอานาอย่าพูดแบบนั้น ในที่สุดสมาคมก็คิดว่าถึงเวลาละ ที่ผมต้องขึ้นปล้ำแบบไม่มีหน้ากาก ตอนนั้นเราไม่ได้ทำการตลาดกับหน้ากากเลย ทางที่ WCW ควรจะทำ จนป่าวินเข้ามาใช้ประโยชน์จากมัน WWE ทำได้โคตรแจ๋วเลยนะ เรื่องการเพิ่มยอดขายของที่ระทึก นี่เป็นเรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้นใน WCW พวกเขาไม่เคยผลักดันให้หน้ากากมีคุณค่าอย่างที่คุณคู่ควร ย้ำอีกทีนะ ผมคิดว่าหนึ่งในตัวการจะต้องเป็นสกอตต์ฮอลล์ หลังจากนั้น 2-3 ปีผมก็ถูกถอดหน้ากาก ปัจจุบันเรย์อายุเข้าหลักสี่ไปแล้วเรียบร้อย แต่ก็ยังขึ้นปล้ำควงพลิ้วเป็นประจำเหมือนเช่นเคย ในบทบาทที่ต่างไปจากเดิมนะครับ คือจะเน้นปล้ำแท็กทีมกับลูกชายอย่างโดมินิกซะเยอะ แล้วก็ยังสร้างประวัติศาสตร์ โดยการเป็นนักมวยปล้ำพ่อลูกคู่แรกที่เคยเป็นแชมป์แท็กทีมร่วมกันใน WWE ไม่แน่นะครับ วันหนึ่งเราอาจได้เห็นพ่อลูกคู่นี้เปิดศึกกันเองใน WrestleMania ก็ได้ เราพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ